สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา Unbox กล่อง micro:bit Tinker Kit อ่าตัวนี้ก็จะเป็นชุดการเรียนรู้สำหรับ micro:bit นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Tinker Kit เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง Tinker Kit เนี่ยก็จะเป็นชุดการเรียนรู้ที่ใช้ร่วมกับตัว micro:bit นะครับ ก็สามารถใช้เป็นเวอร์ชันหนึ่ง หรือเวอร์ชันสอง ก็ได้สำหรับเวอร์ชันสองเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัว touch โลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลำโพงในตัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เราสามารถใช้เวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้ใน Tinker Kit เนี่ยนะครับ ตัวกล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับ เริ่มต้นเราก็จะเห็นคู่มือนะครับของ Tinker Kit ในคู่มือนี้เนี่ยก็จะมีบอกในเรื่องของการเริ่มต้นในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบ micro:bit นะครับ แล้วก็โปรเจกต์นะครับ หรือว่าโครงงานที่เราสามารถสร้างได้นะครับ อันนี้คือคู่มือนะครับ เป็นแบบ paper แล้วก็เราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปดูบทเรียนหรือว่าคู่มือออนไลน์ได้นะต่อมานะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือตัวแรกก็จะเป็น breakout board นะครับ หรือว่าบอร์ดขยายนั่นเองนะ บอร์ดขยายตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Octopus Bit นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถต่อกับ pin อื่นๆเพิ่มได้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือ pin ศูนย์ถึง pin สิบ แล้วก็ pin แปดถึง pin สิบหก นะครับในการใช้งานเนี่ยเราสามารถต่อเซ็นเซอร์ที่มีอยู่เนี่ยสามารถต่อได้เลยนะครับ ก็จะมีสีบอก เช่นสีเหลืองเป็นสัญญาณ สีแดงเป็นไฟเลี้ยง แล้วก็สีดำเป็น ground นั่นเอง แล้วที่พิเศษก็คือเขาสามารถต่อตัวพอร์ตหรือว่า pin แบบ ไอ สแควร์ ซี ได้นะครับ ก็คือใช้งานร่วมกับพวกหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็ต่อเข้ากับตรงนี้เลย แล้วก็เราสามารถจ่ายไฟนะครับให้กับตัวบอร์ดเนี่ย ก็คือเราต่อตัว micro:bit นะครับ อันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับ เราเสียบลงไปบนบอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จ่ายไฟทั้งหมดนี้ให้กับบอร์ดได้เลยนะแล้วก็ที่พิเศษอีกอันนึงก็คือเราสามารถจ่ายไฟนะครับในรูปแบบ สามจุดสาม โวลต์นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ห้า โวลต์ก็ได้ เพราะว่าบางทีนะครับเราใช้เซ็นเซอร์ร่วมกับเซ็นเซอร์พวกที่ใช้ไฟ ห้า โวลต์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีปัญหาเพราะว่าเราจ่ายได้แค่ สามจุดสาม โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ ห้า โวลต์เนี่ยก็ใช้พวกเซ็นเซอร์คล้ายๆพวก Arduino ได้เลยนะครับ ก็ดีมากเลย แล้วก็ pin หรือว่าขาสำหรับต่อพวกโมดูล Wi-Fi เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ตัว บอร์ดขยายนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น เซนเซอร์ ที่ใช้กับตัว บอร์ดขยายนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็น ตัว motion นะครับ จับการเคลื่อนไหว แล้วก็ ตัวต่อมานะครับเซนเซอร์เป็นการเซนเซอร์ตรวจจับการชนหรือว่าการกดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว passive buzzer ก็คือเราสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมได้นะครับ เป็น เป็น เป็นออดนั่นเอง นะ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ micro:bit วี หนึ่ง เขาก็จะไม่มีตัวลำโพงนะครับ เราก็ใช้ออดจากตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็น เซนเซอร์ไม่ใช่เซนเซอร์ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบสามสีนะ ก็สามารถต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เป็นปุ่มกด ตัวนี้นะครับเป็น เอ ดี คีย์บอร์ดนะครับ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยใน micro:bit ของเราเนี่ย ก็จะมี ปุ่มกดนะครับ อยู่ สอง อันก็คือปุ่ม A กับปุ่ม B ถ้าเราจะใช้ปุ่มเพิ่มเติมเนี่ย เราจะต้องใช้ตัว เอ ดี Keyboard นะครับ ตัวนี้ เราสามารถเพิ่มเป็น ห้า ปุ่มได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย เราสามารถต่อเข้ากับ พอร์ตหรือว่า pin I square C ได้เลย ต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สะดวกมากเลย หรือว่า เราจะใช้สาย ในการต่อยาวออกไปก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวต่อมาตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นนะครับ สามารถเอาไป ตรวจสอบความชื้น ในดินได้นะครับ เป็นโครงงานรดน้ำอัตโนมัติ หรือว่าจะเอาไป ใช้วัดระดับน้ำก็ได้นะครับ เราเอาเซ็นเซอร์ออกมาไว้ ข้างนอกหมดเลย ครับ ด้านล่างนะครับก็ จะมี อุปกรณ์เพิ่มอีกนะครับ ก็คือ สายนะครับ สายอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย jumper นะครับ เป็นแบบ ตัวเมียกับตัวเมีย แล้วก็ มีหลายเส้นนะครับ สามารถเอาไปใช้ในการทำโครงงานได้ เซ็นเซอร์ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ นะ ก็ ใช้ในการ อ่านค่า อนาล็อกนะครับ หรือว่าเอาไปใช้ในการหมุนปรับค่าความต้านทานได้นั่นเอง เราสามารถเอาค่าตัวนี้นะครับไปใช้ในการ หมุนเพื่อปรับระดับของเซอร์โวนะครับ หรือว่า ใช้ในการปรับค่าตำแหน่งต่างๆได้นะครับ คล้ายๆกับตัว potentiometer หรือว่าตัวต้านทานปรับค่าได้นั่นเอง นะ ต่อมาก็จะเป็น สาย micro ยู เอส บี นะครับ ก็เป็นสายที่เราจะต้องมีเพื่อเชื่อมต่อกับ micro:bit นั่นเอง แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น servo นะเป็นแบบ mini servo นะครับ ตัว servo ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือ เป็น servo ที่เป็น servo แรงดันต่ำนะครับ ที่บอกว่าแรงดันต่ำนะครับ เพราะว่า ตัว servo ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถรองรับไฟตั้งแต่ ไฟเลี้ยงเนี่ยตั้งแต่ สาม โวลต์จนถึง ห้าจุดห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใช้ ต่อเข้ากับ ตัวบอร์ดขยายได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวตัวนี้เป็นรางถ่านนะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ ก็จะได้ไฟที่ สาม โวลต์นั่นเอง มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดด้วย หลังจากที่เราดูส่วนประกอบของตัว Tinker Kit ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปดูที่เว็บของ Tinker Kit นะครับ ก็คือเป็นของ Elecfreaks ทีนี้เนี่ยในคู่มือแบบออนไลน์เนี่ยของเขาก็จะมีเป็นบทเรียนนะครับของ Tinker Kit เอง ก็จะมีตั้งแต่ แนะนำอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือตัว Octopus Bit Introduction ก็คือตัวบอร์ดขยายของ Tinker Kit นั่นแหละนะครับ ก็เมื่อกี้เราดูไปแล้วทีนี้เนี่ยในตัวชุดนี้เนี่ยครับเขาก็จะมีตัวอย่างของโครงงานนะครับที่เราสามารถดูได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสียงดนตรีด้วยปุ่มกดนะก็จะเป็น keypad นะครับก็คือ ตัวปุ่มกดนั่นเอง กดแล้วมีเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใน ตัวอย่างแบบออนไลน์ของเขาเนี่ยก็จะมี โค้ดที่เราสามารถคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย ถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ simulator ใช่ไหม เราก็สามารถเปิดดูนะครับตัวโปรแกรมนะเป็นแบบนี้ ที่เราสามารถปรับแต่งได้แล้วก็ เอาไปใช้ได้เลยโดยการดาวน์โหลดลง micro:bit ของเรา นะครับ ตัวโครงงานเนี่ยก็จะมีการ เชื่อมต่อนะครับว่าเราต้องเชื่อมต่อสายแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะมีบอกทั้งหมดเลย นะแล้วก็ตัวโครงงานหรือว่า สิ่งประดิษฐ์ที่เราดูได้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด สามสิบห้า เคสนะครับก็คือ สามสิบห้า ตัวอย่าง เราสามารถใช้คู่มือการเรียนรู้แบบออนไลน์เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้เลย แล้วก็ เราอาจจะประยุกต์หรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นแบบโปรแกรมที่เราต้องการ นะครับ ก็ มีให้ดูเยอะเลย สำหรับ Tinker Kit เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้การใช้งานตัว micro:bit แล้วก็นำไปสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเป็นโครงงานนะครับ micro:bit เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นก็คือ เราสามารถเรียนรู้แบบภาษาเป็นบล็อกนะครับที่ลากวางนะครับ ก็มีความสะดวกแล้วก็เหมาะกับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้น แล้วก็สามารถเรียนรู้ภาษาที่สูงขึ้นก็อาจจะเป็นภาษา Python หรือว่า JavaScript ก็ได้นะครับ ก็คลิป Unbox ตัว Tinker Kit ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะมีโครงงานที่ใช้ตัว Tinker Kit เนี่ยในการสร้างนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Re-Up Skill นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ